สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับ ต่อกันกับโชค ชัชวาล ครับ สำหรับแนวทางครับพี่น้องแนวทางรัฐบาล เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เอามาฝากมาตอนพี่น้องกันครับ แนวทางวันที่ สิบหก ครับให้เด่นไว้เป็นห้ากับเจ็ดพี่น้อง ห้ากับเจ็ด ชุดเด่น ชุดเด่นก็สิเป็น สี่ ห้า สี่ เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ห้า อ่าส่วนตัวรองลงมาก็สิเป็น หก แปด เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ครับ กับทั้งเบิด แปดหางพี่น้อง เอาไปพิจารณามั้งครับพี่น้องแต่ว่า เท่าที่ทราบสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี่ รู้สึกว่าเลขอันก็หลายโพดเนาะ ครับเลขอันหลาย แต่ว่ากันไปแล้วแต่ดวงพี่น้องแล้วแต่ดวง นอกจากนี้แล้วครับนอกจากชุด ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ ชุดรัฐบาลนี่ ส่วนคันว่าพี่น้องหลายคนว่าเอ๊ะสิเน้นตัวใด แต่ว่าล่าง ก็มี คนสิเน้นก็สิมี สี่ห้านี่เป็นตัวเก่าเนาะ สี่ห้าเจ็ดห้าห้าแปดจังซี่นะพี่น้อง นี่เน้นล่าง แต่ว่ารวมๆแล้วก็ก็ต้องซื้อกันไว้คือเก่า ซื้อกันไว้พี่น้อง ล่างบนนั่นแหละ ตอนนี้ก็ หากว่าพี่น้องมักฮักตัวใดก็จัดไป เจ็ดสี่ก็สวย เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่สวยคือกัน เจ็ดหก เจ็ดหกก็งาม เจ็ดเก้าก็งาม อืมมีแต่ตัวงามๆตัวนี้เนาะ บานนี้ถ้าหากว่าหลัง นอกจากชุดนี้นี่นะครับชุดนี้นี่ ก็มีตัวเลขแนะนำเนาะครับเนาะ อืมอย่างแปดเก้าเป็นยังไง เออแปดเก้าก็สวยคือกัน แปดเก้า สี่เก้าเนาะนอกจากนี้เนาะ เพราะว่าหลายคนก็สิไปชนกับเลขดังเอาเลขอันนะครับ ก็สิมีนอกจากเลขอันเอออย่างอย่างสามสี่นี่ก็งามพี่น้อง อ่าสามสี่สามแปด สามสี่สามแปดนี่สวยอยู่ คือเลขในชุดที่ลงไว้นี่ แนวทางที่ลงไว้ก็ อ่าบ่ได้ลงเบิดครับพี่น้องคัดลงมาเอา ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนครับ ว่า อ่ามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องนะครับเนาะเอาจังไดก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันอยู่ตลอดนะครับ ครับสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะสี่ห้า เจ็ดห้าแปดห้านะครับ อันนี้เน้นลาง <laughs> เอาขอบคุณโชคดีทุกท่านนะครับลำรถทุกคนสวัสดีครับ